สวัสดีค่ะ พี่เฮามาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ดอกไม้สวยๆงามๆอุ้ยสวยอีหลีงามอีหลีค่ะ สวยอีหลีงามอีหลีอันนี้เขาเอิ้นดอกหยังวะอิหยังฝรั่งฝรั่งเนี่ยล่ะเดี๋ยวป้าไปหาซื้อมาให้ค่ะงามงามมากค่ะอืมสวยมากสวยมากสวยโอ้โฮเหมือนทุ่งดอกไม้เลยค่ะงามหลายจ้ะงามงามอืมค่ะคือทุ่งดอกไม้เราเลยค่ะสวยค่ะสวยสวยอืมงามอีหลีค่ะเลิศเลยค่ะเลิศเลิศปีใหม่ค่ะเราได้เบิ่งความสวยความงามของดอกไม้เราบ่ต้องไปถึงเมืองหนาวบ่ต้องไปถึงเชียงใหม่อืออยู่บ้านเรานี่ก็มีดอกไม้สวยๆงามๆเออให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะแต่ว่าติว่าอ่าเพิ่นสิบานอยู่บ่ได้โดนดอกไอ้นี่เนาะเพิ่นก็สิอ่าแบบเฉาโรยค่ะนี่นี่อุ๊ยงามคักงามคักงามแน่พู้นน่ะว้าวงาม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 ค่ะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องอุ๊ยป้าบ่รู้จักสิถ่ายอิหยังบ่รู้จักสิถ่ายจั่งใดอืมมีแต่สวยๆงามๆค่ะบ่รู้จักสิถ่ายจั่งใดไปให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะสวยอีหลีงามอีหลีโอ้สวยมากงามมากเนาะค่ะอืมอืมทุ่งดอกไม้ สวยค่ะ งามค่ะ งามนะคะ งามค่ะ นี่ดอกไม้เนาะ เฮ้ย เลิศมาก เลิศมาก เลิศค่ะ เลิศ สวยอีหลี เราบ่ต้องไปถึงเมืองหนาวค่ะ อยู่บ้านเรานี่ล่ะ สารคามนี่ล่ะ มีให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะ บ่ต้องไปถึงเมืองหนาวค่ะ บ่ต้องไปถึงเชียงใหม่ เราก็มีดอกไม้สวยๆให้เบิ่งค่ะ ให้ชมความงาม ค่ะ งาม คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า